ไส้กรอก กรอกเปรี้ยว อืมพริก ต้องกินกับไส้กรอกใช่ไหมคะ มันก็ไม่เผ็ดมาก ก็ก็ไม่เผ็ด <coughs> ตำป่า กับแซลมอน อืม ส้มตำกับชะอมเข้ากันนะ อร่อย อันนี้ซื้อมาจากเซ็นทรัล ส้มตำที่เชียงใหม่จะออกหวาน ที่นี่ส้มตำหวาน คือเรา จะกินข้าว ออกกำลังกายเสร็จจะไม่กินข้าวเช้าเลย จนถึงประมาณเที่ยงหรือบ่าย จะกินครั้งเดียว จะรวบตอนเช้ามาใส่ตอนเที่ยง แล้วก็กินอีกที หลังหกโมง ก็จะเป็น เนื้อไม่ก็ไข่แล้วก็ผัก แค่นั้น จะไม่กินอาหารหนัก พวกแป้งจะไม่กิน ตอนเที่ยงก็คือแบบนี้เลย ที่จริงมันก็ไม่ได้รักสุขภาพหรอกแต่ อยากกิน ตื่นเช้ามาก็จะกินคาเคา คาเคาแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยอะ แล้วก่อนกินข้าวแบบเนี้ย เราก็จะกินไซเลียนฮัส ไซเลียมฮัส อืม ชงกินก่อน มันอยู่ท้อง ทำให้เราไม่หิวข้าว แล้วก็จะกิน เป็น โปรตีน เอ่อ ซอยโปรตีน หลังจากออกกำลังกายสักประมาณ ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงนึงเนี่ย เราก็จะมากิน แล้วก็กินไซเลียมฮัสหลังจากนั้น คือมันก็อิ่มท้องมากขึ้น ทำให้เราไม่หิว ในช่วงเช้า เราไม่ได้ลดน้ำหนักนะ แต่แค่แบบ อยากมีกล้ามเนื้อ เลือกกินอาหารที่มีโปรตีนส่วนมาก ใคร เพราะเราอ่ะ จะไม่กินน้ำยาลด ไม่กินยาลดน้ำหนักเลย ไม่แตะเลย ทำให้การขับถ่ายของเราเป็นปกติทุกเช้า โดยการ ไม่กินอะไรช่วยเลย ออกกำลังกาย อย่างเดียว แล้วก็อาหาร จะไม่กิน จะไม่กินยาลดความอ้วนนะ ไม่ กินยาลดความอ้วนก็จริง ผอมก็จริง แต่ไม่กระชับ คือมันมีกล้ามเนื้อ มันจะแบบเหี่ยว เออ มันผอมก็จริงแต่ผอมแบบไม่มีสุขภาพอะ ผอมแบบเหี่ยว แต่ถ้าใครแบบไม่อยากออกกำลังกาย ไม่อยากกิน ยาลดน้ำหนัก ก็กินไข่ ตอนเช้าสองฟอง ถ้าอยากกินนะ ถ้าหิว จริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ทานได้นะตอนเที่ยงสำหรับคนอยากผอม ตอนเย็นก็กินเป็นโปรตีนเป็นไข่เป็นเนื้อเนื้อต้ม ไก่ต้มอย่างเงี้ย ได้ ถ้าขี้เกียจออกกำลังกาย แล้วไม่อยากเสียเงินซื้อ ถ้าอยากเสียเงินซื้อยาลดน้ำหนัก ที่จริงยาลดน้ำหนัก มันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยมันช่วยได้อยู่แล้วแหละ ทำให้เราไม่หิว แต่เราจะทำยังไงให้เราหิวแบบมีสุขภาพโดยที่ไม่ต้องพึ่งยา เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเราจะกินอย่างนี้ทุกวัน แต่ก็ดื่มบ้างนะไม่ใช่ไม่ดื่มดื่มเหมือนกันวันไหนดื่มเนี่ยก็จะหนักหน่อย ตัวแบบร่างกายเริ่มแบบ ดื่มไม่ใช่ดื่มทุกวันนะ ดื่มบ้าง แต่ถ้าดื่มก็พยายามหลีกเลี่ยงเบียร์แล้วก็กินไวน์ หรือพวกวอดก้าอะไรเงี้ยผสม พยายามจะไม่กินเบียร์ถ้าไม่จำเป็น ออกกำลังกายเองได้ดี ไม่ต้องไปพึ่งยาเสียเงิน ถ้าไม่อยากออกก็คุมอาหารจบ กินไข่ ต้ม วันละสองฟอง เย็นสองฟองก็ได้ เดินไปกินพวกเต้าหู้ตอนเย็น แล้วก็ยังกินหมูเป็นหมูต้ม กินเหมือนซุกี้อ่ะใส่ผัก ต้ม แบบนี้ก็ได้ ถ้าใครขี้เกียจ ออกกำลังกาย แต่การออกกำลังกายดีคือมันกระชับ มันไม่เหี่ยว แต่การผอมแบบลดน้ำยายาลดน้ำหนักมันผอมแบบเหี่ยว มันไม่กระชับ มันก็มีผลในระยะสั้นนะ ที่เหมือนรู้สึกดีอะ แต่ในระยะยาวแล้วตัวเองแบบคนที่อายุเยอะขึ้นอะ มันจะเริ่มเหี่ยว ถึงจะกินยาลดน้ำหนักตาม มันจะหย่อนยานอะมันไม่กระชับ งั้นก็ลองไปทำดู แต่ถ้าเราหิวมากๆที่กินไข่แทน แต่ส่วนมากไม่กินตอนเช้า ก็คือเป็นโปรตีน แล้วก็ไซเลียมฮัส แล้วก็เย็น กินก่อนหกโมงใช่ไหม แล้วก็เย็น ก็จะกินไซเลียมฮัสอีกที แล้วก็ เอ่อ คาเคา แบบไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ กินเพียวๆเลยขมๆเนี่ยนะ แล้วก็นอนเลย ตื่นเช้ามานี่คือดีมาก ช่วยเรื่องขับถ่ายและดีมาก มันช่วยเรื่องผิวด้วย เพราะเรา เราสามห้าใช่ไหม เราไม่ใช่อายุยี่สิบอะ เพราะฉะนั้นร่างกายเราต้องดูแล ไม่ใช่กินยาลดความอ้วน แล้วก็หย่อนยานไปหมดมันก็ไม่ใช่ แต่บางคนก็ดีนะ กินน้ำกินยาลดความอ้วนก็จริง แต่ก็ ออกกำลังกายไปด้วยก็ดี ไม่ได้บอกว่ายาลดความอ้วนไม่ดีนะ แต่เราแบบลดแบบธรรมชาติดีกว่า ให้ธรรมชาติแบบ แล้วมันเพื่อสุขภาพด้วยอะ แบบอิ่มท้องแบบมีประโยชน์อะ แต่หยุดกินตอนนี้ ก็ไม่กินทุกวันนะ ก็คือวันไหนอยากกินจริงๆอ่ะ ก็จะซื้อส้มตำมากิน กับแซลมอนแบบเนี้ยมากิน ไปหาเพื่อนมาอะไรเงี้ย กิน แต่ถ้าอยู่บ้าน คือก็กินแบบไข่ต้มอย่างเงี้ย เย็นมาก็เป็นพวกเนื้อสัตว์แทน ไม่มีแป้ง ไม่เอา ไม่กินแป้ง แซลมอนเนี่ย ประมาณสิบชิ้น สองร้อยกว่าบาท ตัดแล้วนะ ซื้อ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 ชิ้นที่ตัดมานะ สองร้อยกว่า ตัดได้ประมาณสิบชิ้นอะด้วยความอยาก คือกินตอนเที่ยง พวกแป้งพวกอะไรได้ แต่ตอนเย็นเนี่ยอย่าไม่เกิดไม่ไม่ไม่เน้น อย่าไปเทสแป้งบ่อย แต่ว่าคุมอาหารนะ คุมแบบ ธรรมชาติดี ดีต่อตัวเอง ไม่ต้องใช้ยา ก็ไม่รีบนะ แต่มันมีผลระยะยาวนะ ยิ่งแก่อายุเยอะขึ้นยิ่งต้องดูแลตัวเอง ไม่ควรพึ่งยาอย่างเดียว นี่แซลมอน อร่อย อยากกินมาก คืออาทิตย์หนึ่งกินสักสองครั้งเนี่ย จะไม่กินบ่อย แต่ยิ่งแบบอยู่กับสามีนะ สามีเป็นฝรั่งใช่ไหม สามีฉันเป็นฝรั่งที่ไม่กินอาหารไทยเลย กินอย่างแต่ละอย่างนะต้องแยกกันกิน แยกกันทาน ส่วนมาก ยิ่งเดินทางแล้วโอ้โห ไปเที่ยวไหนนะ ข้าวรถไป ต้องเซเว่นอย่างเดียว กินข้าวข้างทางไม่ได้เลย กินไม่เป็น ไม่กินน้ำปลา ไม่กินก๋วยเตี๋ยว อันไหนที่มีผสมของน้ำปลาไม่กิน มันก็ไม่ได้เรื่องมากหรอก ก็คนมันไม่ชอบแค่นั้นเลย อืม เข้าใจ อยู่กันมาเจ็ดปีเข้าใจ เป็นตั้งแต่แรกจนบัดนี้ ไม่กินก็คือไม่กิน ไม่กินหมู กินไก่ไม่มีหนัง กินเนื้อ ไม่ใช่อิสลามนะ แต่ไม่กินหมู นางบอกว่าไม่มีมัน กินเนื้อก็ต้องเนื้อแบบไม่มีมัน กินแบบพวกเทนเดอร์ลอยอย่างเงี้ย อืม เทนเดอร์ลอย ไม่มีมัน เอาแบบเนื้อล้วนๆ แต่มันมีป้าคนนั้น สามีเธอเรื่องมากเนาะ ฉันก็เลยบอกว่าไม่เรื่องมากหรอกค่ะ คนเขาแบบไม่ชอบกินก็คือไม่กิน กินไม่ได้ก็คือไม่กิน เขาก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครอ่ะ อืม เขาเขาอยากกินอะไรที่เขากินเขาก็ไปหากินเอง เขาไม่ได้บอกว่าเออนี่มันไม่อยากกินอะไรเขาเอาตัวเขาไปหากินเอง แล้วนางก็บอกว่าแล้วทำกับข้าวที่บ้านอะทำยังไง เราก็บอกว่าอ่ะเราก็สุภาพมากเลยนะคุยกันนะเราก็บอกว่า อันไหนที่เขากินเขาก็ซื้อมาไว้แล้วก็ทำเราก็ทำให้แค่นั้นเลยจบไม่ได้ไปซื้อตัวเองไม่กินแล้วก็เอามาทำให้กินไม่ใช่แกจะเลือกเองว่ากินอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำจบไม่ต้องมาลำบากแทนฉันลำบากเนาะต้องมาทำโน่นนี่นั่นแฟนพี่นะกินได้หมดเลยปลากระพงนึ่งน้ำปลาแล้วสามีฉันไม่กินอาหารทะเลจ้ะไม่กินปลาก็อ๋อค่ะฉันก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมอืมอ๋อค่ะสามีที่ดีเนาะคือสามีฉันน่ะกินยากไม่ได้บอกว่าอาหารข้างทางอะไรไม่ดีนะแต่นางกินไม่ได้นางต้องไปร้านอาหารแบบว่าอาหารอิตาเลียนอาหารฝรั่งเนี่ยกินได้เบอร์เกอร์ได้กินเบอร์เกอร์คิงถ้ามันไม่มีจริงก็เบอร์เกอร์คิงไอ้ เค เอฟ ซี แมคโดนัลด์เนี่ยอืมหรือไม่มันไม่มีจริงนะก็เลยเข้าเซเว่นกินโค้กกับมันฝรั่งไอ้พวกเลเนี่ยเพื่อให้ลองท้องไปเพื่อหาร้านอย่างนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยหรอกเฉยๆสำหรับฉันอะเพราะนางก็ไม่ได้มาโวยวายฉันว่าอ๋อไม่มีอะไรจะกินอย่างเงี้ยนางก็ไม่เคยนางก็เดินไปเซเว่นถ้าเดินทางนะเพราะว่ามันไม่มีร้านอาหารร้านนี้ให้กุ้งตัวใหญ่มากแต่ฉันไม่กินกุ้งจ้าเสียดายแทนเขา